มีการคัดหุ้นอีกแบบหนึ่งของ Aspen อาจจะคลิกที่ปุ่ม Extension แล้วเข้าไปที่ Tool เลือก Market Screener ตามด้วยการตั้งเงื่อนไขที่ต้องการ เช่นตั้งเงื่อนไขว่าราคาหุ้นเฉลี่ยต่อวันซื้อขายเกิน สามสิบ ล้านบาท และมีภาวะที่ราคาหุ้นตัดเหนือค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วัน Run Screen ก็จะได้หุ้นตามเงื่อนไขที่ต้องการ ต่อจากนั้นเรานำหุ้นที่ได้มาคัดซ้ำด้วยกราฟ เพื่อจะดูจังหวะว่าเพิ่งเริ่มต้นขาขึ้นหรือไปขึ้นนานแล้ว เห็นว่า เค ที บี ที่เราคัดมานั้นเป็นขาขึ้นมานานแล้ว ถ้าเราจะเริ่มต้นซื้อตั้งแต่ต้นรอบ คงจะต้องเริ่มต้นซื้อตั้งแต่ช่วงต้นธันวาปีที่แล้ว เค ที บี ณ วันนี้ Stochastic และอาจใช้ Overbought อยู่ หากคิดจะซื้อคงต้องรอให้ราคาย่อตัวมาใกล้แนวรับค่าเฉลี่ย สิบ วันหรือ ยี่สิบห้า วัน แล้วค่อยหาจังหวะซื้อ